อันเด็กน้อยมันก็จ่มว่าอยากสิลาออกอีกแล้วเด็กน้อยมันจะขึ้นไปฮอดมหาลัยได้จั่งใด ที่คุณครูค่ะ เปิดเทอมบ่ทันได้ถึงเดือน คือสั่งการบ้านเด็กน้อยหลายคักแท้ คือสั่งคักคังสั่งแหน่แต่การบ้านน่ะ มันบอกว่าแม่ครูน่ะสั่งการบ้านสั่งเอาสั่งเอายังว่าครูแต่ละคนก็สอนคนละวิชา แล้วมื้อหนึ่งก็เรียนตั้งว่าเจ็ดวิชาหกวิชา แล้วครูก็สั่งการบ้านซุครู แล้วหนูจะบอกวิของการบ้านบ่แม่ อันลูกข่อยยากอันบ่เท่าใดหรอก แต่ข่อยนี่เมื่อย ต้องมาเฮ็ดการบ้านซอยมันลำพังเฮ็ดเวียกก็เมื่อยพอแฮงแล้วเฮ็ดการบ้านน่ะมันหลายโพดลายมือแปลกๆน่ะบ่ต้องสงสัยเป็นลายมืออีฉันเองค่ะ บางมื้อก็คิดว่าสิเลยนอนเร็ว ก็เลยนอนตีสองตีสามคือเก่าจะซักเสื้อผ้าไหนจะมารีดเสื้อผ้าไหนก็จะเล่นเกมไหนจะเล่น TikTok ก็บ่แม่นมันหรอกค่ะก็อีฉันอีก ฝากถึงคุณครู ลูกมันก็บ่ยากปานใด <laughs> แต่มันน่ะบ่นว่าอยากสิลาออก แต่ตอนนี้อะข้อยอะอยากสิลาออกคักกว่ามันอีก ลาออกจากงานมาเฮ็ดการบ้านให้มัน คุณครูได้โปรด เห็นใจผู้ปกครองตาดำๆอย่างอีฉันได้ค่ะลำพังส่งมันเฮียนก็เมื่อยพอแฮงแล้ว อันนี้ต้องมานั่งเฮ็ดการบ้านแทนมันอีก